สวัสดีครับ ถ้าให้พูดถึงปลาเนี่ยครับ ก็ต้องวางไข่ในน้ำใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่ายังมีปลาที่สามารถวางไข่ไว้ในอากาศได้อีกด้วย ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปลาชนิดนี้กันนะครับ ลุ่มน้ำอเมซอนเมื่อฝนตกน้ำท่วมสูงขึ้น มีปลานับไม่ถ้วนแพร่พันธุ์ในน้ำนี้ แต่มีปลาที่มีการวางไข่แบบไม่ธรรมดาอยู่ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือปลา Characin สะบัดหาง มันวางไข่ไม่ใช่ในน้ำแต่ในอากาศ ปลา Characin สะบัดหาง เป็นปลาน้ำจืดชนิดเดียวที่วางไข่เหนือน้ำด้วยการเกี่ยวครีบอกและครีบหางไว้ด้วยกัน ปลาตัวผู้และตัวเมียจะกระโดดไปพร้อมๆกันเพื่อวางไข่ไว้บนใบไม้ ครีบท้องของพวกมันจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดที่ยึดตัวปลาไว้กับใบไม้ นานพอที่ตัวเมียจะวางไข่อย่างปลอดภัย ส่วนตัวผู้จะผสมพันธุ์ไปพร้อมๆกัน คู่ปลาผัวเมียจะขยับตัวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีไข่ออกมาประมาณ 50 ฟองติดกับใบไม้ และงานของพวกมันยังไม่จบ ถ้าไข่แห้งลูกปลาก็จะตาย ดังนั้นตัวผู้จึงมีหน้าที่ทำให้ไข่ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ด้วยการใช้หางของพวกมันทำให้น้ำกระเซ็นไปยังไข่ของพวกมัน ตัวผู้จะคอยพรมน้ำไปทุกๆ1 นาที นาทีละ1ครั้ง เมื่อไข่ของพวกมันโตเต็มที่ ตัวผู้จะสะบัดหางประมาณ 6,000 ครั้งเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไข่ของพวกมันมีโอกาสรอดต่อไป เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ